สวัสดีค่ะพบกับช่องเบบี้นันอีกแล้วนะคะ
นั่งรถกอล์ฟไปด้วยกัน
วันนี้เราอยู่ที่สวนชาจันอีกแล้ว
เช่ารถ
สวนสัตว์ที่ไหนเนี่ยเรามาที่ไหน
เอาล่ะ
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีแล้วเราก็มีของเล่นมาฝากเพื่อนเราด้วย
ไหนอะไรอ่ะดูดิเปิดดูดิอะไรนะ
สลาม
ไหนเราเปิดดูดิ
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่
ดูไปเลย
ใครซื้อให้อีกเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะไปดูสวนสัตว์กันเถอะค่ะ
เออ เดี๋ยวเราสองพ่อลูกไปดูสวนสัตว์กันเนาะโอเคไหม
ยายเหรอ
นะโอเคไหม
ใช่
เราก็ไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ อ่า นี่รถเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับนี่ ราชรถมารับแล้ว
มานานดีนะคะ
โคตรจะแบบ
นานไหมคะลูก ไปไหนมาคะถามดิถามรถดิ ไปไหน
ไปไหนมาคะแท็กซี่
ไปไหนแล้วมาละแกสิโคตรไกลเลย
เดี๋ยวเราใช้รถคันนี้ชั่วโมงครึ่งเหรอ
แต่ไม่นับที่เรารอนะ
อ๋อไม่นับที่เรารอ
ป้าป้าหนูนั่งตรงนี้นะ
เอาปะ
นี่เวลาเริ่ม โอ้ยบ่ายหนึ่งตรงตรงพอดีเลย
เฮ้ยพี่เบิร์ดจับ เดี๋ยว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 
อืม แต่เรานั่งรถคันนี้ไปชมวิวกัน ตอนนี้เรารถออกแล้ว
รถก็เจจะรับ ค่อยๆไปลูก โลดโลด
นี่จะเป็นรถอะไรรถครอบครัวใช่ไหม
อ่า
เรามากันกี่คนบอกดิ ฮะ
เรามากัน
ห้าคน
ห้าคนเนาะแต่ตาอยู่ที่อื่น
<laughs> ที่นี่เราก็ไม่เคยมากันนะครับ
รู้ว่าจะวน
แล้วก็แผนที่ก็ไม่มี
วนกลับ
อันนี้เราต้องเชื่อใจโชเฟอร์แล้วครับ
เฮ้ยเขาว่าลานเอ
สถานีแรกที่เราจะไปดู
ฟลามิงโก
ฟามิงโก้
ฟลามิงโก
ไก่บ้านตานั่นเอง
ไปเราไปดูฟลามิงโกกัน
ฟลามิงโก้คือคอยาวมากเลยค่ะ
อืม
ที่แรกฟลามิงโก้
ฟลามิงโก โอ้คอยาวมาก
อย่าล่างอย่าล่าง
ตอนนี้เราก็เจอทาง ทางตันปะเนี่ย
นานไม่ลง
อ่ะขึ้นยืนนี่ก็ได้
นานจะถ่ายรูปไหม
ไม่
เอาไม่ก็ไปเลยนะ
บ๊ายบาย
ก็ยี่ไทยก็ย่างนี้ไปดู ไอ้ป้าพาย
มาถอดนะครับตรงนี้ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
โอ้ยลงกวางเต็มเลย
อ๋อตรงนี้กวาง
โอ้ ไปดูกวางเลยนี่นี่นี่ นี่เราก็ถ่ายบนรถไงนี่ดูกวางนี่มันลื่นขด
อืมกวางให้อาหาร
มันออกจากรั้ว
บริเวณนี้เขาห้ามลงรถนะครับโอ้ดูกวางเขาใหญ่มากเลย
นู่นไปดูฝูงนู้นนี่แบบพี่เบิร์ด
เดี๋ยวพอกลับนะ
กวางตัวใหญ่มากเลย
พอเดี๋ยวพอกลับก็เรา
อุ้ยดูเข่ากวางคุณแม่ ลงรถนะพี่เบิร์ต
มันมาใส่เรานะ
เขาห้ามลงรถนะ
ตัวใหญ่มากเลยหืม
อุ้ยโอ้ยน่ารัก
ดูมันมองเราสิ
มาก
ไม่นะนั่นเคยจับเหรอลูกฟ้ามันให้อาหารนั้นมันเคยให้อาหารแล้ว
นี่ นี่มันก็ไม่กลัวเราเลยเนาะ
มันไม่กลัวเราอะ
เออ
แต่เขาห้ามเราลงรถนะเขาบอก
ดูอากาศร่มรื่นมาก
ลมลื่นแต่แต่เขา
โอ้ยนู่นนู่นอีกฝูงนึงพี่เบิร์ดข้างหน้านู่น
เออ
เป็นป่าจริงๆนะเห็นไหม
ห้ามลงจากรถ
ตอนนี้เราก็เป็นไกด์นำนำตัวเองเที่ยวนะครับตอนนี้
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่
อยากเที่ยวตรงไหนก็เที่ยว
น้อยอ่ะ
แกทำสวนสัตว์อยู่ไหมพี่เบิร์ดที่บ้านแกหลายไร่
เออ นี่ตอนนี้ก็มีกวางอยู่เต็มเลย
ไม่ ไม่ต้องเหงาเลยมีมีมีเพื่อนอยู่ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดตรงไอ้ฝูงใหญ่ๆนะ
นี่ดูตัวนี้นี่ดูโอ้
โอ้ดูเขานี่
ดูมันนอนนู่น
ดูดู ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็ไม่กลัวคนด้วย
เอาดูฝูงนี้ดูฝูงนี้
เธอเป็นคนเหรอ
มันคงตกใจกับเรา
ดูนี่ ใกล้มากเลยครับนี่ประมาณ
อีฟ้าฟาเสี่ยว
เอื้อมมือไปก็ถึงแล้วเนี่ย
ฟ้าดูมันนอนแช่น้ำพี่เบิร์ดนี่มันนอนแช่น้ำมันตำตาพิมพ์
เออหูดูตัวใหญ่ตัวแบบ ตัวเหมือนแบบเหมือนควายเนาะตัวใหญ่เท่ากันเลยอะ
หมดความสวย เหมือนควาย
ไม่แต่ตัวมันใหญ่นะตอนนี้เราบรรทุกมาประมาณ หกคน แต่ดูดูสภาพยางรถก่อนอ๋อก็มีเหล็ก โอ้โหสภาพยางรถเป็นไงเนี่ย
ยางรถอาจจะแตกเลยวะ
สถานีต่อไปเดี๋ยวเราไปดู
ลงไปถ่ายรูปไหมกับพ่อเนี่ย
เขาบอกอะไรนะสัตว์อะไรนะเมื่อกี้
ดงเจ้าป่า
ดงเจ้าป่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดงเจ้าป่าเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไอ เสือ
เอาฟ้าจอด
ยาง
แต่เราพาไปดู สิงโต โน้น โอ้อยู่ข้างในนอนอยู่ข้างในไม่รู้เราจะเห็นหรือเปล่า
เออมันไม่มีแล้วเนี่ย
อยู่ข้างในโน่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้า
นอนหลับอยู่ในถ้ำโน่นเดี๋ยวจะซูมไปให้ดูนะ อยู่บริเวณนู้น ไปเราไปที่กันต่อ เราไปดูเสือ
มันนอนมันขี้เกียจว่ะ
อ๋ออยู่ตรงนั้น
มันขี้เกียจเพราะว่ามันรอคนอ้วนมาใส่เสื้อสีแดงเข้มอยู่
ฟ้า
ลายสีดำ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างในนู้นน่ะ
น่ะ
โอ
หลับ
นอนหลับ้อุ้ยตัวลายน้อยตัวลาย
มันนู่นนู่น
พี่เบิร์ดต้องเดินไปตรงนู้นเลยนะ
มันไกลไปอ่ะแม่
เบิร์ดเดินไปนู่นน่ะ
อืม
ไม่เอา
ไอ้ฟ้าขี่ไปไหม
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องแล้วไปงั้นแหละไปเลย
ไปไม่ลง อ๋อ
น่าจะเป็นรอยนะดูดีๆนะเห็นปะตามถนนนะเต็มเลย
ผู้คนลุกไปหมด
นี่เราเนาะ
ใหญ่แต่มันนอนน่ะ
อ๋ออยู่ข้างใน
พี่เบิร์ดมันมีชื่อบอกเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
หนึ่งตัว สองตัว
สโนสโน
โชว์
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ
โอ้มัน
ตอนนี้มันเพิ่งหกหัวขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยจะงกหัวขึ้นมาแล้ว ไอ้นั้นมันจะงกหัวมาแล้ว
มันคงเห็น
ทานอ้วน
มันคงเห็นคนในรถ <laughs> หุ่นอบอบ
อยากกินเหลือเกิน
อยากกินเหลือเกินเนาะ
ไปไปไป
เสือดาว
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 โน่นอยู่ในถ้ำหลังหินแล้วนะแต่มองไม่ค่อยเห็นหน่อย
เออ กระดาว
พี่เบิร์ดนี่แหละคูณไอตัวสกังแล้วมันเป็นพูด
นี่เสือดาวมีโชว์ด้วยฮะให้อาหารเสือ
เสือด
เงาเงา
แต่ต้องเข้าไปในกรงข้างหลัง
เงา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 
เงาเงามันบอกเงาเงา
แล้วจะเป็นอะไรเนี่ย
เงาเงา
อีเห็นโอ้โหไม่ดี
เอ้าเดี๋ยวเราไปดูอันนั้นกันดีกว่า
อีเห็นเผือกไป
ถ้าใครเข้าป่าไม่มีคนออกมาทุกคน
ไปดูไหมมัน
ดูเดี๋ยวไปถ่ายแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน อีเห็นเผือกอ๋อ อยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ้ยนู่น
ตัวมันอยู่ไหน
นู่น นู่นเห็นไหม
ไหนอะอ๋อนู่นข้างในนู่น
นู่น โอ้ตัวใหญ่
อืม
เดินวนอยู่อ่ะ
ซูมไปข้างในเห็นนะเดินอยู่นะ ถ้าถ้าฟังดีๆนะจะได้ยินเสียงชะนีร้องปัวปัวปัว
มันมันร้อง
เออจริงๆด้วยนะน่าจะอยู่ในป่าตรงนั้นนะ โอ้ได้ยินไหมได้ยินไหม
ดูมันร้องอะ น่ากลัวเนาะ
โอ
กลาง้คืนน่ะเหมือนผีอะ
อาจจะเป็นว่าเพราะเรามาที่นี่นี่เองก็เลยร้องหาผัว
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวกูร้องอย่างนี้ทุกคืน
ไม่มันเจอแล้วมันบอกผัวกูมาแล้ว
ดู เออ
โอ้ลูกเบิร์ดเข้าไปตรงนี้จิงโจ้อาจิงโจ้ดูจิงโจ้
เราไปกันต่อดีกว่าโน่น จิงโจ้ออสเตรเลีย
ส่วนแสดงจิงโจ้
เดี๋ยวเราไปดูจิงโจ้กัน จิงโจ้แดงก็ถึงตัวเล็ก อืม ทุกคนเคยเห็นคลิปที่จิงโจ้ต่อยกับคนไหมครับ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะอ่าไปดู
No, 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 no. Come down. No, come down.
เป็นยังไงล่ะนี่ฝั่งนี้ก็มีอีกกรงนึง ตอนนี้เราก็เพิ่งจะ บ่ายโมงครึ่ง
แม่แล้วทำไมที่นั่นไม่ทำแบบนี้เนาะ
เราเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงในการ
เออ
ที่แสนงวงเขาอะ
มันก็ไหนเหลืองมัน
ขับรถ
มันทำแบบนี้ได้นะทาง
เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกัน
คนมันเยอะ ต้องลงทุน
นี่ขับมาเราก็เจอกวาง
ข้างทางเลยยิ่งกว่าสวนไอ้
มันมองมันมอง
ดีกว่าโคราชอีกนะ
เออดูมัน
ดูดิว่ามันมันแบบ
มันร่มรื่นมากกว่า
มันที่บ้านมัน
ขานี้คือแบบต้องมีสัตว์
นี่เราก็เข้าไปสวนนก เข้าทางนี้ไปเลย ไปทะลุไป <laughs> เดี๋ยวเราจะทะลุ ตรงเข้าไปครับ ไป โอ้ เข้ามาก็จะเจอ สายข้างบน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูนกกัน
ไปเล่นพาไปดูสีสันสีสวย
อ่ะดูอะไรโอ้นี่ขี้นกเต็มเลย
นี่
อันนี้คือนกแก้ว
หนูชอบนกแก้ว
นกแก้ว ตอนนั้นก็มีหนึ่งตัว
มันมีที่ของมันเลย
แต่มันจะดีมากเลยตรงเนี้ยเพราะว่ามันร่มรื่นมากเลย เนาะ
ใส่อยู่ในป่า
แต่เราเดินดูน้ำตกโอ้โหตรงนี้กรงใหญ่มากเลยนะดูผู้ชม
ป๊าป๊ามาดูนี่ก่อนนู่น
อะไรนะนกอ๋อนกเออข้างในเดี๋ยวซูมให้ดู
ป๊าป๊า
เราเดิน
เมื่อกี้เกือบไม่ได้ดูนกกันแล้วนะ
เออ ตรงนี้แบบเป็นธรรมชาติเขาปล่อย
ใช่
เราไปปล่อย
เราโยนน้ำไว้เลยนะ
ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกด้วย
ใช่ พวกความแบบสดใสอ่ะ
อืม โหทางเดินไปเลยเดินไปเลย
ว้ายมีปลาด้วย
ระวังตกนะ
ปลา
ไหนอะ
ว้า
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยนาน หนึ่ง สองสามโอ้โห
มีปลามีจริงๆของปลา
มีปลาด้วยเหรอ
ค่ะ
น้ำตกอ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปตรงนี้หน่อยยืนนี้นะยืนนี้นะ โอเคหนึ่งรูปนะ หนึ่งสองสาม
โอ้โหไม่ดูปลาดิ
ตรงนี้ก็มีปลา ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตก เดินไม่ดีตกท่อนะครับเนี่ยดูตกล่องนะ
ปลาตกปลา
อืม
น่ารัก
เอ้ยเอ้ยอันนี้ไก่หรือนกเนี่ยนะ อันนี้ไก่หรือนก
ไก่ ไก่
ตรงนี้มันสวนนกไม่ใช่เหรอทำไมมีไก่ด้วย โอ้โหนั่น
ไก่
แต่ร่มรื่นมากเลยเนาะ
อุ้ยมีไก่เดินด้วยตัวเองดูดิ
เออมีไก่ด้วย ดูป่ามันเยอะมากเลย ผมว่าสวนสัตว์ที่นี่มัน มันโอเคมากเลยครับ เพราะว่าดูป่าร่มรื่นมากเลย เคยไปที่อื่นมาก็ไม่ร่มรื่นเท่านี้นะครับดู เถาวัลย์แล้วครับ เถาวัลย์เส้นนี้ดูมัน มาทางนี้เลยเห็นไหม ดูก็รู้ว่า น่าจะ ป่าน่าจะ มีอายุหลายปีเหลือเกิน ทางเดิน ริมทางเราก็จะเจอนี่นกอะไรเนี่ยเรียกว่านกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันก็ไม่กลัวเราด้วยนะ ดู ขนาดเราอยู่ใกล้ๆนี่จะจับตัวได้อยู่แล้วเนี่ย นี่ เราจะจับตัวได้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> อยู่ข้างๆเอง มันก็ยังไม่กลัวเราเลย แสดงว่าเขามันทำให้เขาทำให้เราชินกับเราอยู่ มันคืออะไรอ่ะ นกชาปีไหนเหรอ กบเป็ดแดง โอ้
แม่กินหมด
ไม่เคยกลัวเราเลย นี่ไก่แจ้ ทางนี้เข้าไม่ได้ปิดไว้ เล่นพา ดูเยอะมาก ต้นไม้สูงปกคลุม คลุมแบบเยอะมากเลย ดูประมาณเหมือนป่าดงดิบเลยนะครับ ดูกรง อันนี้มีกรงนะครับดู กรงขึ้นไปสูงก็คือ คุมทั้ง ทั้งหมดเลย เพื่อไม่ให้มันหนีออกไปข้างนอก ดูร่มรื่นมากเลย นี่ต้นไม้ โอ้เถาวัลย์ใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวเราก็เดินทางออกกัน เราเจอขนนก ขนนกอะไรเนี่ยนั้น
เป็นขนนก
ใหญ่มากเลยเนี่ย ถ้าเทียบกับมือเราเนี่ย
อุ้ยนู่น ของนก
เมื่อกี้เขากางกาง ปีก
อ๋อ นี่ไง
โยโน่นะ
อืม นกขนนกยูง
เมื่อกี้เขา
เห็นนกยูงนึกว่าเราก็นึกว่านกอะไร นู่นข้างในสีขาว ไปออกกัน ไปดูอย่างอื่นกันต่อ อุรังอุตังสองร้อยเมตร
เอา เดี๋ยวก็มีสเน็กตัวใหญ่ตัวเริ่มตัวเบลอ
เดี๋ยวเราไปดูอุรังอุตังกัน ตอนนี้เราก็ถึงอุรังอุตังแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุรังอุตังกัน
พ่อพ่อลงไปถ่ายให้หนูแล้ว
ไปแล้วไปนี่อุรังอุตังแค่นี้แหละ อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างใน เราไปดูกันเนาะ โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากเลย อุรังอุตังนี้อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวอยู่ตรงโน้นหนึ่งตัว ตรงนู้น เราดูนี่นั่งอยู่นี้เห็นไหมชัดเลยซูมไป อีกตัวเกาะอยู่ตรงนู้นโอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้ไอ้เข้นู่นดูไอ้เข้เกาะมันมา นั่นน่ะมันกินอาหารอยู่เขาให้อาหารมันนะตูดเบลอเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดู
แม่
ฮิปโปกันเนาะ
หินที่อยู่ข้างหน้าสามตัวเนี่ยเราเลยอะ
โน่นข้างหน้ากับฮิปโป
อุ้ยตายกันไหม
ไปเดี๋ยวเราไปดูฮิปโปกัน
เนโต
เห็นอยู่ตรงนู้น
ตัวใหญ่ๆ
น้องร้อนไหม
โอ้ ตัวใหญ่มาก
วะ อย่าจิ้นนะ <laughs> น้องจ๋ากลัวนะป๊าป๊า น้องจ๋ามาดูไหมได้ยินไหมน่ะ
นี่ถ่ายเข้ามาใกล้เลยนะเนี่ย โอ้โห
<laughs> อ่ะ
ไปกินกล้องไปด้วย
กลัวสิ
เดี๋ยวเราไปดู โต๊ะอื่นกันต่อร้อนมากเลย มาดูแดดก็ได้ครับเนี่ย อันนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วเนาะออกแล้วหมดแล้ว
แล้วใครเพลิดเพลิน
ว่าเนี่ยอะไรเนี่ยว่าไปดูเนี่ยเต่า
เต่า บอกดิใครเพลิดเพลิน
เจ้า
โอ้ยเต่า
ฮิปโป ตัวใหญ่ๆชอบกินผักผักผัก
วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุน
ไหน ไหน
ทั้งทริปนะครับ
คุณมาคุณสมุนไพรด้วย
อ๋อ
สมุนไพร พื้นบ้าน คุณม็อบนะครับ
คุณม็อบ
น่ะอีตัวที่มัน
เข้าไปซื้อกันได้ในเพจ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนี่ตัวอะไรเนี่ยสวยๆใช่ไหม
เดี๋ยวจะ เอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
ทางซ้ายเนี่ย
สั่งได้เลย นะ
สำหรับคนที่ชอบยายาไก่นะคะ
เออ
รางมันไปทางเนี้ย
เราต้องทำไมเราต้องสนับสนุนเราต้องซื้อใช่ไหม
แล้วลูกเราเราก็
ใช่
ยาไก่ใช้ดีไหม
ใช่ดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะใต้ลิงก์ด้วยค่ะ
ใช้ดี
ไปไหนแม่
เออ
กลับมาดิ อ่ะแล้วงั้นก็ตรงไหม
ไปเดี๋ยวเราก็แค่นี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย
เขาออกทางไหนชี้ทางออกทางไหนมัน
มันไม่มี